โอ้ยมาพังอะไรตอนนี้ ฮัลโหลครับฮัลโหลวันหยุดนี้เปิดไหมครับเนี่ยพอดีรถผมเสียครับผม
สงกรานต์รถเสียแบบนี้ไม่ดีแน่ Nissan Always Care ให้คุณขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง เพียงคุณลูกค้านำรถตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ ตรวจเช็คฟรี 28 รายการ รับส่วนลดสูงสุด 25% เมื่อซื้อแพ็กเกจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รับส่วนลดเพิ่ม 7% เมื่อซื้อแพ็กเกจ Safe Safe Black และรับส่วนลด 6% เมื่อซื้อแพ็กเกจ Red ห่วงใยพิเศษก่อนเที่ยวสงกรานต์รับส่วนลด 200 บาท เมื่อล้างตู้แอร์ ส่วนลด 300 บาท เมื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ และส่วนลด 500 บาท เมื่อลูกค้าเปลี่ยนยาง 4 เส้น พร้อมรับประกันราคายางลูกค้าเจอที่ไหนถูกกว่า ทางเรายินดีคืนส่วนต่างให้ค่ะ พร้อมผ่อน 0% นาน 6 เดือน เตรียมพร้อมก่อนออกเดินทางหยุดยาวสงกรานต์ให้คุณขับขี่ปลอดภัย มั่นใจทุกเส้นทาง กับ Nissan Always Care ได้ที่ศูนย์บริการ Nissan D Auto Group ทุกสาขานะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ รถไปจากไหนแน่คะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์